กระบวนการและขั้นตอนสหกิจศึกษาและการฝึกงานทางวิชาชีพมี สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กระบวนการก่อนการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและฝึกงานทางวิชาชีพ การเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษาและฝึกงานวิชาชีพต้องดำเนินการเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษาเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะเกี่ยวกับสาขาวิชาชีพก่อนไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและการฝึกงานทางวิชาชีพ เป็นการสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้แก่นักศึกษาและสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่สถานประกอบการ การเตรียมความพร้อมคณะและสาขาวิชาโดยจัดให้มีรายวิชาเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษาจำนวนหนึ่งหน่วยกิตนักศึกษาจะต้องผ่านรายวิชาการเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษาดำเนินการติดต่อสถานประกอบการเมื่อผ่านรายวิชาการเตรียมความพร้อมสหกิจศึกษา นักศึกษาจะต้องดำเนินการติดต่อสถานประกอบการที่นักศึกษาต้องการจะออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและฝึกงานทางวิชาชีพ ขั้นตอนการดำเนินการขอออกปฏิบัติงาน หนึ่ง นักศึกษากรอกใบคำร้องขอปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกงานทางวิชาชีพแบบแจ้งรายละเอียดการเข้าฝึกงานทางวิชาชีพ เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง และแบบฟอร์มใบสมัครงาน เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง โดยให้อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ประสานงานสหกิจศึกษาประจำสาขาวิชาพิจารณาและให้หัวหน้าสาขาวิชาลงนามอนุญาตให้เรียบร้อยส่งที่งานสหกิจศึกษาห้อง สองสองหนึ่งสาม อาคารสอง ชั้นสอง สอง งานสหกิจศึกษาจะนำใบคำร้องดังกล่าวมาดำเนินการออกหนังสือขอความอนุเคราะห์รับนักศึกษาปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกงานทางวิชาชีพพร้อมแบบยืนยันการตอบรับ เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า และเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วจะประกาศให้นักศึกษามารับหนังสือขอความอนุเคราะห์ดังกล่าวยื่นต่อสถานประกอบการที่ได้ติดต่อไว้ข้างต้นเพื่อให้สถานประกอบการพิจารณารับนักศึกษา สาม การยืนยันการตอบรับของสถานประกอบการโดยมีสองกรณีดังต่อไปนี้ กรณีที่สถานประกอบการตอบรับนักศึกษาเข้าไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกงานวิชาชีพให้นักศึกษานำเอกสารแบบยืนยันการตอบรับ เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า และกรอกแบบฟอร์มแจ้งรายละเอียดที่พักระหว่างการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกงานวิชาชีพ เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ส่งคืนงานสหกิจศึกษาเพื่อบันทึกไว้เป็นฐานข้อมูลเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการดำเนินการขอปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกงานวิชาชีพ กรณีที่สถานประกอบการตอบปฏิเสธหรือไม่รับนักศึกษาให้นักศึกษานำเอกสารแบบยืนยันการตอบรับ เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ซึ่งสถานประกอบการได้แจ้งไว้ว่าไม่สามารถรับนักศึกษาเข้าปฏิบัติงานได้ส่งคืนงานสหกิจศึกษา ซึ่งเอกสารดังกล่าวใช้เพื่อเป็นหลักฐานแนบในการขอเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติงาน และให้นักศึกษายื่นเอกสารใหม่ คือ ใบคำร้องขอเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติงาน ซึ่งจะเริ่มขั้นตอนใหม่ทั้งหมด สี่ งานสหกิจศึกษาจะดำเนินการจัดทำหนังสือส่งตัว ใช้ในการไปปฏิบัติงาน และมอบให้แก่นักศึกษาในวันประถมนิเทศสหกิจศึกษา หรือฝึกงานวิชาชีพ ซึ่งนักศึกษาทุกคนที่จะออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา หรือฝึกงานวิชาชีพ จะต้องเข้าร่วมประถมนิเทศดังกล่าว สอง กระบวนการระหว่างการปฏิบัติงานณสถานประกอบการ รายงานตัวเข้าปฏิบัติงานณสถานประกอบการ นักศึกษาต้องเดินทางไปยังสถานประกอบการ เพื่อรายงานตัวเข้าปฏิบัติงานตามวันเวลาที่ได้นัดหมาย ส่งข้อมูลแผนการปฏิบัติงาน นักศึกษาจะต้องส่งแบบแจ้งแผนปฏิบัติงานสหกิจศึกษา เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ของนักศึกษา และส่งคืนอาจารย์นิเทศให้ทราบภายในสัปดาห์ที่สอง การเขียนบันทึกรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ นักศึกษาเขียนบันทึกรายงานเกี่ยวกับปฏิบัติงานประจำวันของตนเอง โดยให้บันทึกรายละเอียดลักษณะงาน ภาระงาน ปัญหาและอุปสรรคในแต่ละวัน และสรุปเสนอส่งอาจารย์นิเทศทุกสัปดาห์ นักศึกษาส่งแบบแจ้งโครงร่างรายงานการปฏิบัติงาน เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โดยนักศึกษาจะต้องขอรับคำปรึกษาจากพนักงานที่ปรึกษา เพื่อกำหนดหัวข้อรายงานที่เหมาะสม และส่งแบบแจ้งโครงร่างรายงานการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ให้แก่อาจารย์นิเทศภายในสัปดาห์ที่สาม ระหว่างสัปดาห์ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ของการปฏิบัติงาน นักศึกษาส่งร่างรายงานฉบับสมบูรณ์กลับไปยังอาจารย์นิเทศ เพื่อตรวจสอบและให้คำแนะนำ ระหว่างสัปดาห์ที่ สิบหก ของการปฏิบัติงาน นักศึกษาส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ พร้อมแบบยืนยันการส่งรายงานการปฏิบัติงาน เอฟ เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก กลับไปยังอาจารย์นิเทศ การประเมินผลการปฏิบัติงานของนักศึกษา พนักงานที่ปรึกษา ซึ่งใกล้ชิดโดยตรง และกำกับดูแลการปฏิบัติงานของนักศึกษาจะต้องให้ความเห็น โดยการทำประเมินผลการปฏิบัติงานของนักศึกษา สาม กระบวนการหลังการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา นักศึกษาที่ผ่านการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมการนำเสนอผลงานในรูปแบบโปสเตอร์ และมอบโล่รางวัลให้แก่สถานประกอบการดีเด่น และนักศึกษาจะได้รับวุฒิบัตรเพื่อแสดงว่าได้ผ่านการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา